สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้ครับ GTA V นะครับ GTA 5 นั่นเองครับนะวันนี้นะครับเรามาอยู่ที่ เรือนจำนะครับ เรือนจำ <laughs> มาทำไมเรือนจำนะฮะนะ คือว่าพอดีว่าผมมาเกิดที่นี่นะครับ เดี๋ยวเรา จะไปปฏิบัติหน้าที่กันนะครับ มาดูครับวันนี้เราจะเป็นหน่วยงานไหนนะครับ Hello Hello ปึ๊บมาละ หน่วยดีดี เป็นหน่วยนูดไหม นูด นี่แหละ โอ้โห สุดยอด นี่แหละครับ แล้วทีนี้เราก็จะมา ดูรถประจำตำแหน่งของเรา แต่รู้สึกว่ารถประจำตำแหน่ง ไม่ค่อย work อะนะ แล้วเราขอ รถตำแหน่ง เคนายได้ โอเคครับ ได้รถประจำตำแหน่งของ K9 ละ เดี๋ยว รู้สึกว่ารถ <laughs> ทำไมมีส่วนควบด้วย <laughs> เดี๋ยวเราเอาใหม่ไหม เอาใหม่ครับ รถ K9 ที่จริงเราได้เอาตัวนี้ก็ได้ เดี๋ยวเราจะ modify กันนะครับ ติดนั่นแหละ นั่นแหละ เกาะนี่เราเอา 100% นะครับ ป้องกัน เบรกเอาสปอร์ตนะ เครื่องยนต์เอาเลเวล 2 พอไม่แรงนะครับ ตัวนี้ เอา ตามเดิมก็ได้นะ สปอร์ตครับ สปอร์ต เทอร์โบจัดไป โอเคครับ เดี๋ยวเราจะลองมาใช้รถคันนี้กันดูฮะ คือในคลิปที่แล้ว โอ้โห คือเราควบคุมไม่ได้ฮะ โอ้โห อันนี้ก็โอเคระดับหนึ่งนะฮะ โอเคระดับหนึ่งคือ โคตรแบบ อันนั้นเลยแรงถามว่าแรงไหมแรงนะ โอ้โหโคตรแรงมากเลยฮะ ถามว่าแรงก็แรงแบบแรงสุดๆเลยทำไงทีนี้ <laughs> ถ้าเราเอารถคันนี้ไปเนี่ย โอ้โห โอ้ โห
Attention Unit 1, Lincoln 18. Citizens report a 484 in
อุตส่าห์ขอว่าอย่าให้มีเหตุ อ่ะโอเค ครับ
Grande Sonora Desert.
ในเมื่อมีเหตุเราก็ต้องไปฮะ โอ้โหสุดยอดมาก <laughs> ยกล้อ เป็นการขับรถที่แบบ <laughs> อย่านะอย่านะ หลีกทางครับหลีกทางครับตำรวจไปด่วนอยู่ <laughs> ที่ผมไม่เลี้ยวกระทันหันเพราะผมกลัวพลิก <laughs> โอ้ ขับยากนะ โอเคมีเหตุปล้นเดี๋ยวเรามาถามกัน ว่าไงฮะ โอ้มีการ เข้ามาถือปืนมานะครับแล้วก็อันนั้นเดี๋ยวดูกล้อง CCTV เลย มาได้ไหน เป็นใครเอ่ยบังอาจมาปล้นโอ้โหรถหรูนะเนี่ย เออ โอเค เห็นละรูปรถ ได้ เราเจอกันครับ มันน่าจะไปไหนไม่ไกลฮะ ถ้าดูเส้นทาง น่าอยู่มาเส้นทางนี้ โอ้อยู่นู่น
We have a traffic alert on Route 68.
เจอแล้วครับ เอ๊ะ เดี๋ยวแป๊บนึงฮะ โอ้ไปทาง
We have a traffic alert on Route 68.
นู้น พลาดละ โอเคฮะ มันโอ้โห มันฉลาดมาก
We have a traffic alert in Zancudo River.
มันฉลาดมากเลยฮะ แต่เราก็จะต้องไปครับ
We have a traffic alert in Grande Sonora Desert.
เราต้องไปทางลัดครับ โอ้โห เอา มันไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
We have a traffic alert in Grande Sonora Desert.
โอ้โห เอาวิ่งให้พอใจ เออ โอเค
We have a traffic alert on Route 68.
โอเคครับ เดี๋ยวเรามุ่งหน้าไป
We have a traffic alert in Zancudo River.
คือปกติถ้าเรารอมันก็ไม่เป็นไรนะฮะ รอตรง นะ
We have a traffic alert in Great Chaparral.
โอ้โห
We have a traffic alert in Great Chaparral.
โอ้โห สุดยอดมากครับ รถตำรวจคันนี้
We have a traffic alert in Great Chaparral.
ใกล้ถึงมาแล้วใกล้ถึงแล้ว เราใกล้ถึงเขาแล้วครับนะ <laughs>
We have a traffic alert. Great Chaparral.
โอ้โห ไปไหนแล้ว